ถามสั้นๆ การเรียนรู้เชิงวิจัยที่เรามองว่าการวิจัยมันต้องลงมือทำ มันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับการเรียน Home Based Learning Community หรือว่าเรียนออนไลน์แบบนี้ได้ไหมอะ
ก็นี่แหละครับในหลักสูตรของ Home Based Learning Community เนี่ยเราเอาการเรียนรู้เชิงวิจัยเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก มวลเวลาหลักประมาณ 50% ของไม่ใช่ของทั้งวันนะ
ค่ะ ค่ะ
50% ของส่วนที่โรงเรียนเกี่ยวข้องโดยตรง
ค่ะ
ผมจะบอกว่าเวลาเด็กทั้งวันเนี่ยโรงเรียนเกี่ยวข้องอยู่โดยตรงเนี่ยประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ที่เหลือเป็นเวลานอนหลับเวลาอะไรของเขานะชีวิตส่วนตัวประมาณ
อือๆๆๆค่ะ
20% บวกลบเนี่ยนะฮะ
ในชีวิตประจำวันค่ะ
ใน 20% เนี่ยสมมุติว่าใน 20% ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของมันคือการทำวิจัยออฟไลน์
อื
วิจัยออฟไลน์
ม ค่ะ
ซึ่งสามารถขอคำปรึกษากับคุณครูได้ในเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด
อ๋อ
ทุกชนิดอยากจะใช้เป็นแบบสัมมนาทาง
ค่ะ
ที่มีกล้องหรือไลน์หรือแม้แต่โทรศัพท์
LINE โทรศัพท์เลยโทรหาคุณครูโดยตรงเลยถามคำถามไม่เข้าใจ
ได้หมด ใช่ครับ
ก็ใช้วิธีไหนก็ได้
อิสระเลยนะเป็นการสื่อสารที่อิสระอีกครึ่งหนึ่งก็ประกอบไปด้วยหลายส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเรียนเชิงออนไลน์แต่เป็นการเรียนที่คู่ขนานกันกับงานวิจัย
ค่ะ อืม
เป็นการเรียนว่าด้วยการสนับสนุนให้เด็กมีเจตคติและทักษะในการทำวิจัย
ค่ะ อืม อืม
ยกตัวอย่างว่าเวลาเราเรียนใน มหาวิทยาลัยเนี่ย <coughs> เวลาจะทำวิจัยเนี่ยก่อนทำวิจัยเนี่ย ต้องไปทำ coursework เกี่ยวกับ
อืม
ระเบียบวิธีการวิจัยก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้เราจะทำคู่ขนาน
อืม
เราก็จะมีคลาสเรียนสั้นๆประมาณทีละ30นาที35นาทีเนี่ย
อืม
คลาสเนี้ยว่าไปแล้วมันก็คือ research methodology
อืม
แต่เรามาทำแบบเด็ก
ค่ะ
มาทำ เช่นว่าฝึกหาเรื่องที่สนใจมาตั้งคำถาม
อืมอืม
ฝึกตั้งคำถามจากเรื่องที่สนใจ
อืมอืมึ
ฝ กแปลงคำถามให้เป็นโจทย์วิจัย
ค่ะ
ฝึก คาดคะเน มีจินตนาการที่จะไปทำสมมุติฐาน
ค่ะ
พิสูจน์สมมติเนี่ยกระบวนการพวกนี้
อืม
เราทำคู่ขนานกัน
อืม
ก็จะอันนี้จะใช้ออนไลน์
ค่ะ
นะครับแล้วอีกเวลาอีกส่วนหนึ่งที่เรากันเอาไว้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องจิตใจ
อืม
เราจะมีออนไลน์ <coughs> บวกออฟไลน์อีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าพัฒนาชีวิต
ค่ะ อืม
คือคุณครูได้มาคุยกันแล้วว่าเด็กอยู่บ้านนานๆเนี่ย อาจจะมีทั้งความตึงเครียดความเหงา
ค่ะ อืม
ต่างๆเนี่ยคือเด็กเนี่ยวัยของเขามันมีพลังนะครับเขาควรจะได้ออกไปไหนปอไหนได้เจอคนได้ทำทีนี้การที่เขาจะต้องอยู่บ้านนานๆเนี่ย มันอาจจะทำให้มีแรงตึงเครียดหรือว่ามีความเหงาอะไรเกิดขึ้นเพราะนั้นเราก็เลยทำ
อืม
คลาสอีกชนิดหนึ่งขึ้นนะครับเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์เนี่ย
ค่ะ อ้อ
เราเรียกว่าคุณค่าชีวิต
ค่ะ
จะเป็น เราก็จะ บูรณาการพวกศิลปะบำบัด
ค่ะ
พวกสนทนาบำบัด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับดนตรีศิลปะความงามรวมถึงเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความหมายของชีวิตลงไปในนั้น
อืม
ก็จะเป็นส่วนดังนั้นหลักสูตรตอนนี้ ถ้ามันจะแบ่งเป็น2 part ใหญ่
อืม
part แรกคือว่าด้วยเรื่องวิถีชีวิตของเขาอันนี้เป็นมวลใหญ่เลย
ค่ะ อืม
ซึ่ง พ่อแม่จะได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียน
อืม
เช่นความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็ก
ค่ะ
การดูแลเด็กอะไรพวกนี้ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่โรงเรียนเกี่ยวข้องโดยตรงอันนี้ผมแบ่งให้ดูใหญ่ๆต่อไปในส่วนที่โรงเรียนเกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยแบ่งใหญ่ๆเป็น2ส่วน
ค่ะ
ส่วนที่เกี่ยวกับ research based
อืม
learning หรือการเรียนรู้เชิงวิจัยกับส่วนของพัฒนาชีวิตจิตใจ
อืม
แล้วข้างในนั้นก็มีซอยลึกๆอันนี้ก็คือภาพโครงสร้างของหลักสูตรจะเห็นได้ว่าแตกต่างโดยสิ้นเชิง
ค่ะ อืม อืม
จะถามว่า มันทดแทนกันได้ไหมต้องตอบได้2แบบ
ค่ะ
1ทดแทนกันได้แน่ๆนะเพราะว่ามันทำให้ก่อให้เกิดการเติบโตของเด็กทั้งคู่
เช่นกัน
เต็มใช่ไหมแต่ถามว่ามันเท่ากันทุกประการไหมไม่ใช่แน่
อืม
ผมเปรียบเทียบสมมุติว่าระหว่างแอปเปิลกับลูกแพรมันเป็นผลไม้ซึ่งมีประโยชน์ทั้งคู่แล้วก็กินแล้วก็สดชื่นด้วยกันแต่แอปเปิลไม่เท่ากับลูกแพรแน่นอน
อืม ค่ะ อืมหมายถึงคุณค่า
จะถามว่ามาดูทุกประการเลยเนี่ยสีก็ไม่ได้ขนาดก็ไม่ได้กลิ่นรสไม่เหมือนแต่ว่าในความเป็นอาหารที่มีวิตามินทำให้ร่างกายเติบโต
อ้อ อืม อืมๆ
ในการทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่น
ค่ะ
มันให้กับเราได้ ทั้งคู่
อืมค่ะ
ถ้าผมจะพูดมันต้องมองให้เห็นทั้งสองมุม
ค่ะมันเหมือนกับว่าเป็นการเปรียบเทียบว่าการเรียนในห้องเรียนมันก็ได้และไม่ได้อีกแบบหนึ่งในขณะเดียวกันการเรียนอยู่ที่บ้านโดยใช้สื่อออนไลน์เป็นเครื่องมือมันก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่เหมือนกัน อาคือมันไม่มีอะไรที่ดีดีครบหมดแต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้คือการปรับตัวให้อยู่ได้ในสถานการณ์ที่โควิด-19
ใช่
กำลังระบาดแล้วเราต้องรักษาระยะห่าง ในขณะที่เราไม่สามารถมาเรียนได้เอาพูดอย่างนี้ง่ายๆเนี่ยนะคะทีนี้เดี๋ยวขอไปที่คุณครูเล็ก
ใช่
เมื่อสักครู่เนี้ย คุณครูปราดนะคะก็อธิบายถึงหลักสูตรของ HBLC เนี่ยนะคะจากโหน่าจะเป็นร้อยกว่าหน้าเนอะย่อมาเหลือประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าสั้นแล้ว นะคะทีนี้หลักสูตรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะในฐานะที่ครูเล็กนะคะก็เป็นผู้หนึ่งที่สอนผ่านหน้าจอการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็ก กับคุณครูเล็กตอนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะอยู่ในห้องเรียนกับครูเล็ก หน้าจอของเด็กที่มันมีอุปกรณ์กั้นกลางอยู่เนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันไหมคะ ตอนที่เรียนที่สอนกันอยู่
ก็อาจจะเรียนคุณแม่ว่าตอนนี้ทำบทบาทในการที่จะแบบโค้ชครูอีกทีหนึ่งอะนะคะก็คุณเล็กจะไม่ได้เป็นคนที่ไปสอนหน้าจอโดยตรงนะคะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าอยู่ในบทบาทที่เราอย่างที่ครูปาดเรียนว่าเราทำงานร่วมกันเป็นทีมเวลาคิดแผนการสอนก็คิดร่วมกันพอเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาสะท้อนผลเพื่อปรับปรุงพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่จะคิดแผนนะคะเราก็ต้องคิดบอกว่าโดยครูเนาะความถนัดของครูก็คือ
ค่ะ อาๆ อืม ค่ะ อืม อืม
เกิดมาจากฐานของ School Based Learning นะคะแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องปรับตัวแต่โชคดีที่เพลินพัฒนาเป็นโรงเรียนที่เราฝึกครูให้มีทักษะในการที่จะโค้ชหรือว่าสอนในแบบ Project Based Learning เป็นฐานอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ทำให้ครูเราเนี่ยค่ะก็มีการพยายามปรับตัวได้อย่างรวดเร็วมากที่จะ
อืม
คิดแผนการสอนยังไงที่มันต้องเป็นการใช้เครื่องมือออนไลน์ในแบบที่ไม่ใช่เป็นการแบบ
อืม
teacher teaching นะ
อืม
แต่มันคือการต้องสร้างกิจกรรมที่ไปกระตุ้นให้เขาเกิดแรงบันดาลใจเกิดความอยากรู้เกิดความสงสัยไปค้นหาต่อด้วยตนเองในช่วงที่ออฟไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณครูเองเนี่ยเขาก็มีความถนัดในการสอนแบบที่เห็นกัน่แบบตัวเป็นๆนะคะพอตอนแรกที่เราต้องบอกว่าเอ้ยเราต้องใช้สื่อออนไลน์มาเป็นเครื่องมือค่ะ
อืม อา ใช ใช่ ค่ะ
ต้องจำบรรยากาศได้เลยว่าวันแรกที่เราพยายามที่จะทดลองเครื่องมือกันเนี่ยจริงๆคุณครูก็มีความเคอะเคอะเขินเขินว่าเอ๊ะเราคุยกับอะไร
อา
เราคุยกับอะไรสี่เหลี่ยมที่เราไม่รู้เลยแต่ว่าเราก็ฝึกกันจากการที่ตอนแรกๆเนี่ยเราก็ต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบล็อกดาวน์หนักมากไม่แบบเคอร์ฟิวเลยไม่ให้ออกจากบ้านเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม อืม
เราก็ทดสอบกับตัวเองก่อนว่าเอ้ยแรกๆก็เขินๆเนาะแต่ว่าเอ๊ะเราก็สามารถที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กันได้เพราะว่า
อืม
เรามันมีความผูกพันกันอยู่
ค่ะ
เราก็นึกถึงว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ย ถึงแม้เขาจะอยู่ห่างไกลกับเราในเชิงร่างกายเนี่ยแต่จริงๆความรู้สึกนึกคิดและความสัมพันธ์ที่เรามีกับเขาเนี่ยหรือความเป็นห่วงเป็นใยที่ครูก็อยากจะรู้จังเลยว่าตอนนี้ลูกศิษย์ของเราเป็นยังไงเนี่ย
อืม อืมตั้งใจอยู่หรือเปล่า
คุณครูใช่คุณครูก็มีความรู้สึกว่าเราก็พยายามฝึกตัวเองแล้วก็โอเคแต่แล้วพอสอนจริงๆเนี่ยคุณเล็กก็เข้าไปดูบรรยากาศนะคะว่าพอวันแรกที่คุณครูเห็นเด็กๆทุกคนอยู่บนหน้าจออ่ะมันเหมือนรอยยิ้มเราเนี่ยแบบปรากฏชัดขึ้นมาได้เลยแล้วก็มันก็ทำให้แบบครูก็มีพลังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณครูก็แบบปรับตัวคุณครูทุกคนจะบอกคุณเล็กว่าเมื่อสอนอยู่หน้าจอจะรู้สึกแบบรู้สึกดีตื่นเต้นแรกๆก็เป็นความตื่นเต้นนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะจบด้วยความรู้สึกดีแต่ต้องบอกว่าเบื้องหลังเนี่ย
นะ อืม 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 อา
คุณครูก็ทำงานหนักอยู่พอสมควรนะคะในการที่จะแบบคิดแล้วคิดอีกคิดหลายมุมมากคิดว่าเอ๊ะเราจะสร้างกิจกรรมอะไรนะที่จะไปทำให้แบบเด็กเราก็รู้จักเด็กด้วยว่าเด็กสมมติ25คนอ่ะเขาไม่ได้เหมือนกันหมดเนาะเราจะสร้างกิจกรรมอย่างไรที่มันต้องหลากหลายมันต้องแบบตอบโจทย์ให้กับเด็กทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกๆอะค่ะเป็นช่วงที่พวกเราแบบว่า
อืม อืม
ถกกันคุยแผนการสอนเนี่ยใช้เวลากันเยอะมาก แต่ถามว่าทุกคนก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจอยากจะทำสิ่งนี้
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าทุกๆปีเนี่ยถามว่าวันที่ช่วงเมษาเนี่ยต้องเป็นช่วงปิดเทอมครูจริงๆเลย
อืม
แต่ว่าปีนี้ต้องเรียนตามตรงว่าไม่มีจุดนั้น เพราะเราทุกคนก็แบบ มุ่งมั่นแล้วว่าเอ๊ะช่วงนั้นเราจะซ้อมตัวเองยังไง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่จริงๆแล้วคุณครูซ้อมใช้เครื่องมือซ้อมแล้วเพราะว่าถามว่าเพลินพัฒนาเองคุณครูเองก็มาจากรากฐานของการเรียนโดยใช้ธรรมชาติเป็นฐาน
อืม
และเราก็
อ๋อใช่
ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้เน้นเทคโนโลยีมากมาก่อนหน้านี้นะคะ
เทคโนโลยี
แต่ว่าพอเรามาเจอตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนก็ปรับตัว ทุกคนก็
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อที่เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะสร้างชุมชนนี้เนี่ย
อืม
ที่เด็กกับครู ครูกับครูด้วยกันเอง หรือว่าครูกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่มันยังต้องต่อเชื่อมกันด้วยใจที่
อืม ค่ะ
มีร่วมกัน แม้ร่างกายจะห่างกัน
อืมค่ะครูเล็กคือฟังแล้วเนี่ยเห็นภาพนะคะครูปาดแล้วก็แม่บีคือตอนแรกเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ปกครองใช่ไหมคะเรามองว่าโรงเรียนแห่งเนี้ยเป็นโรงเรียนที่แบบธรรมชาติมากๆเลยมาถึงเด็กเล่นดินเล่นทรายกันแต่ในขณะเดียวกันคุณครูและเด็กก็ต้องปรับตัวในการที่จะมาใช้เทคโนโลยีเมื่อเราต้องรักษาระยะห่างกันแล้วเราก็ปรับตัวไปพร้อมๆกันยูว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลินพัฒนาเปลี่ยนจากการเล่นดินเล่นทรายมาจับออนไลน์เครื่องมือนี้ในการเรียนหน้าจอกันเนี่ยนะคะเห็นว่าคุณครูก็เหนื่อยพอสมควรเพราะว่าปิดเทอมก็ไม่ได้พักต้องมาเรียนรู้ระบบใหม่ถูกไหมคะบางทีมีปัญหาทางเทคนิคเสียงก้องเสียงไม่ได้ยินอุ๊ยกดตัวไหนอะไรยังไง ใช้เวลานานไหมคะปรับตัวกับเครื่องมือแล้วก็สื่อสารกับเด็ก
ค่ะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่พอวันที่
อืม
1 เมษาเนี่ย พวกเราทดลองกันเป็นแบบส่วนตัวในช่วงปิดเทอมเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1-2 อาทิตย์ ที่ทั้งทดลองแบบเป็นทางการไม่เป็นทางการเนาะ
อา
บางคนเขาก็ลองคุยชิดแชทกันเพื่อที่จะสร้างว่า เอ้ย ให้เราเกิดความคุ้นเคย
คุ้นเคยอืม
แล้วก็พอหลังจากที่โรงเรียนมีนโยบายชัด และเราก็มองว่าออนไลน์เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งเท่านั้นที่จะทำให้เราเข้าถึง
อา
ปฏิสัมพันธ์ ทำให้เรายังมีโอกาสที่จะเป็นครูที่จะสร้างความรู้ดีๆ หรือว่าสร้างให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเงี้ยค่ะอันนี้ครูเล็กเชื่อว่าครูก็เลยยอมรับกับสิ่งนั้น
ค่ะ
แล้วก็
อืม
พยายามถึงที่สุดว่า เฮ้ย เราจะสร้างแผนการสอนไงที่มันอยู่เหนือกับกว่าเครื่องมือนี้ค่ะอย่าเอาเครื่องมือมาเป็นข้อจำกัดว่า
อืม
เอ้ย
อืม
เราไม่เจอเด็ก เราเข้าถึงเด็กไม่ได้ และเราไม่สามารถที่จะออกแบบแผนการสอนที่จะไปทำให้เขาสร้างความรู้ได้
อืม
ซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีว่าเราใช้ยุทธศาสตร์ที่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่เน้นไปที่การที่จะต้องมุ่งตรงไปที่วิชาการ จะเห็นว่าช่วงก่อนเตรียมความพร้อมก่อนจะมาเป็นวันที่
อืม
18 ที่เราเริ่มเรียนรู้ HBLC แบบเต็มรูปแบบเนี่ย คุณครูจะใช้กิจกรรมที่คล้ายๆครูปาดว่าแบบว่าทำให้มันเกิดความผ่อนคลายก่อนเนาะ แล้วก็ครูเล็กไปดูบรรยากาศเนาะ หลายคนก็แบบโอ๊ยคิดถึงเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีการพูดคุยสร้างสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงจังหวะนั้นน่ะเป็นจังหวะเหมือน
ค่ะ
honeymoon period ด้วย คือทั้งเด็กและครูก็รู้สึกแบบ <tsk> มันรู้สึกดีที่เราแบบไม่เจอกันนานมาก แล้วเราก็ได้มาเจอกันในผ่านแบบมิติอะไรก็ไม่รู้ที่เราก็ไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื มๆๆๆ ค่ะๆ
แล้วพอหลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วครูก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เด็กเองก็ปรับตัว คุณพ่อคุณแม่ก็ส่วนใหญ่แล้วกันนะคะ
อืม
ให้ความร่วมมือที่ดีอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ก็ให้ความร่วมมือ
เราก็โอเคคิดว่ามันมีทางเป็นไปได้ แล้วก็พอมันถึงวันที่ 18 จริงๆเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มต้นอย่างเป็นรูปแบบ แล้วก็อย่างที่คุณปาดเรียนไปว่ามันไม่ได้ไป เค้นเอาที่องค์ความรู้ที่อย่างที่บอกว่าบ้านไม่มีทางที่จะไปทดแทนได้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ให้เราสามารถออกแบบแผนการสอนที่สร้างให้เด็กไปสร้างงานวิจัยของตัวเอง แต่มันต้องบอกว่ามันเป็นการที่เขาไปหาคำตอบหรือว่าสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดท้าทายคุณครูเช่นกันว่าเอ้ยคุณครูจะมาออกแบบกระบวนการสอนยังไง
อืม
ให้สุดท้ายเนี่ยเขาไปเรียนรู้นอกห้องเรียน
อืม
คือในช่วงออฟไลน์เนี่ยยิ่งเรื่องจะเห็นว่าใน1วันเนี่ยบทบาทของครูจะมีช่วงเช้าที่จะสร้างแรงบันดาลใจ
อาใช่ถูกต้อง
สร้างโจทย์ที่มันกระตุ้น แล้วให้เขารู้สึกอยากไปหาคำตอบ
อืม
แล้วมันจะมีช่วงออฟไลน์อยู่ยาวนานอยู่พอสมควร
อืม
แล้วก็ช่วงบ่ายเด็กก็ได้มาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ด้วยความรู้สึกสุขใจที่ตัวเองอาจจะได้ไปค้นพบคำตอบ
อืม
หรือว่าไม่ค้นพบคำตอบ
อืม
แต่ก็ได้เกิดการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดที่ช่วยให้ครูเนี่ยยังมีพละกำลังในการทำงาน แต่ถามว่าช่วงออฟไลน์ไม่ใช่ว่าครูก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นจริงๆเนี่ยครูก็ standby ตัวเองในการที่จะ ให้คำปรึกษาอิสระ ในขณะเดียวกันครูบางส่วนก็แบ่งกลุ่มตัวเองไปคิดแผนการสอน ครูอีกส่วนหนึ่งก็ไปทำสื่อการเรียนการสอนจะเห็นว่า
อืม อืม
มันเป็นรูปแบบที่ทุกคนต้องปรับตัวจริงๆเลย แล้วก็
อืม
คุณครูทุกคนที่เคยเป็นครูคณิตศาสตร์ ครูภูมิปัญญาภาษาไทย สลายตัวตนตรงนั้นนะคะ มาเป็นครูบูรณาการเพื่อจะสร้างให้เด็กเกิดความสามารถในการที่จะไปวิจัยหรือว่าค้นหาสิ่งที่ตัวเองสนใจได้ด้วยตัวเอง
อืม โอ้โฮถือว่าเป็นขาที่สำคัญอีกขาหนึ่งเลยทีเดียวนะคะถ้าโต๊ะมี4ขานี่ <coughs> คุณครูนะต้องแข็งแรงห้ามหักเด็กๆก็ด้วยเหมือนกันนะคะผู้บริหารผู้ออกแบบคิดหลักสูตรแล้วก็ผู้ปกครองคือขาทั้ง4ตัวต้องแข็งแรงแล้วไปด้วยกันจริงๆเลยอะพอฟังคุณครูเล็กแล้วเราเห็นภาพว่า ความสำคัญของการเรียนออนไลน์มันไม่ใช่แค่เรียนหน้าจอตอนนั้นแต่หลังจากนั้นล่ะเด็กๆได้อะไรเด็กๆไปค้นหาคำตอบอะไรต่อที่บ้านหรือที่โรงเรียน มันไม่สำคัญแล้วแต่เขาไปทำการบ้านอะไรต่อไปนี่ต่างหากล่ะที่เป็นวิธีการที่ให้เขาเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงไม่ใช่มาเรียนหน้าจอแล้วพอจบทุกอย่างจบ การเรียนรู้ไม่ได้หยุดไปด้วยนะคะเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่เรา shutdown แล้วมันจบไปเลยอะไรแบบนี้นะคะทีนี้มาถึงแม่บีบ้างแม่บีคะฟังทั้งหลักสูตรนะคะของผู้บริหารฟังคุณครูที่รับหลักสูตรแล้วก็มาปรับการเรียนการสอนใหม่เนี่ยนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองอะค่ะ เอาจริงๆนะ เราเชื่อมั่นไหมคะ ว่าวิธีการเรียนแบบนี้จะทำให้ลูกของเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์
คือถ้าถามตัวเองนะคะ ตอนที่เอาลูกมาเข้าโรงเรียนเนี้ย
ค่ะ
ก็มาด้วยความไม่ได้เชื่อมั่น แต่ว่าบีเป็นคนชอบหาคำตอบอะค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าคำตอบเรื่องการศึกษาสมัยก่อนที่เราเรียนมา มันไม่ตอบเรา เราไม่อยากให้ลูกเราเจออะไรแบบนั้น ทีเนี้ยตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นที่ใหม่
อืม
เขาเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะ บีก็เลือกให้ลูกมาเรียนที่นี่ แล้วก็มาช่วยโรงเรียนทำงาน มาหาคำตอบ มาค้นหาคำตอบ ซึ่ง บีเชื่อว่า บีอยู่มาตั้งแต่เตรียมอนุบาล จนตอนนี้ลูกอยู่ป.6 บีค่อนข้างชัดเจนในคำตอบเดิมที่ต้องการหาแล้ว
อืม
ปรากฏปีนี้มันล้มกระดาน
อืม
มันเหมือนมันล้มกระดานทุกอย่างมันล้มคำตอบใช่มันล้มไปหมดเลย
อา ใช่วิธีการเรียนการสอนแบบใหม่หมด
ถามว่า บีเชื่อมั่น ในจุดนี้ไหม บีมีความศรัทธาในมุมของโรงเรียน โดยเฉพาะเวลาที่บีทำงานเนาะ ก่อนที่จะถึงวันที่ 18 หรือก่อนอะไรเงี้ย บีเห็นคุณครูทำงาน บีเห็นผู้บริหารทำงานเนี่ย บีเห็นการทำงานหนักตรงนั้นน่ะเยอะมาก ซึ่งบีเห็นคนเดียว
อืม
ผู้ปกครองส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วย เพราะฉะนั้น
ค่ะ
และยิ่งพอบีได้มาคุยกับครูปาดอะค่ะ ครูปาดก็บอกว่าไม่แปลกที่จะมีคนไม่เข้าใจ
ใช่
ใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆเรื่องเดิมที่โรงเรียนทำอะ
มันก็แปลกอยู่แล้ว
มันก็เข้ามันก็แปลกอยู่แล้ว
อ่ะ
แล้วมันก็เข้าใจยากอยู่แล้วใช่
มันเข้าใจยากอยู่แล้ว
<laughs> มันก็
ที
เพราะ
แปลกอยู่แล้ว
นี้มัน
ตอนนี้ยากมากขึ้น
ตอนนี้ยากกว่าเดิมอีก ยากกว่าเดิมในมุมที่บีเจอนะ
เออ
ในมุมของตัวเองนะคะ คือลูกอยู่กับบี 24 ชั่วโมง คราวนี้ลูกเป็นคนที่สื่อสารน้อยมาก เขาจะเป็นตัวของตัวเองมาก ซึ่งตอนที่เขาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย 6 กี่อนุบาล 4 ปี ประถมอีกเกือบ 6 ปีใช่ไหมคะ คุณครูก็สามารถอยู่กับเขาได้อะ จนเขาก็เติบโตเรียนรู้มาได้อย่างเงี้ย บีก็รู้สึกว่าเอานะ เขาเป็นลูกเราอ่ะ เขาอยู่กับเราอ่ะ แล้วเราจะทำไม่ได้ได้ไงเงี้ยค่ะ บีก็ทดลอง ก็ลองผิดลองถูก ลองสารพัดวิธีเนาะ ที่จะ โดยเฉพาะ 2 วันที่ผ่านมา บีเพิ่งเข้าใจเมื่อกี้คำว่าวิจัยกับโปรเจกต์
อ้อ
กับพี่อะไรนะครับ อะไรนะ โครงงานมันต่าง
โรงงาน
อาๆต่างกัน
กัน เมื่อกี้เอง ซึ่งก็มีคำถามเหมือนกันว่า
อา
คือปรากฏว่าสิ่งที่บีโค้ชเข้าไปเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ย บีรู้สึกว่ามันไม่ใช่แก่นที่ครูปาต้องการละ เพราะฉะนั้นบีรู้สึกว่า
อืม
อย่างบีอะ บียังไม่เข้าใจเลยอะ
อืม
ใช่ไหมคะทีเนี้ยบีก็อาจจะเป็นตัวแทนของผู้ปกครอง
อืม อืม
ที่ บีมองว่า ต่อให้โรงเรียนออกแถลงการณ์กี่ฉบับ ออกอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรกี่ฉบับ มันก็ตอบโจทย์ผู้ปกครองทุกคนไม่ได้
อืม
เพราะว่าอย่างเช้าเนี้ยมีแถลงการณ์ฉบับสุดท้ายออกมาใช่ป่ะคะ โทรศัพท์บีก็จะเด้งตลอดเวลา ก็จะมีคำถามมีอะไรตลอดเวลาที่จะฝากมาถาม
จะถามต่อเลยว่าประธานสภาครอบครัวโรงเรียนเพลินพัฒนาในฐานะที่เราอยู่ตำแหน่งนี้แน่นอนก็จะมีเสียงความคิดต่างซึ่งมันเป็นเรื่องปกติจริงๆคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะคิดแบบนี้อีกคนคิดอีกแบบหนึ่งแต่ก็คือมารวมกันที่ตัวประธานสภาอันนี้นะคะอยากจะให้ย่อยให้ฟังหน่อยค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่เขากังวลน่ะเรื่องการเรียนแบบ HBLC อะไรบ้างคะเป็นข้อๆ